สวัสดีครับทุกคน นี่เราหาเกมใหม่เล่นกันอีกแล้ว ไปเจอ Seed of Hero ดูน่าสนใจ ภาพน่าเล่นดี Random Enter Seed Number จะไปยากอะไร นี่เห็นไหม เฮ้ย ตึม ว้าวฮีโร่เดินการกด WSD และ เล็งเมาส์ด้วยเป้าเอ้ย เล็งเป้าด้วยเมาส์ <laughs> โอ้จู้ เติบ เติบ เติบนี่ ตีตะบองเป็ดไปก่อน ไอ้ยะ นี่อะไร เดินติดเหรอเดินติดเหรอตีทิ้งได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ แต่ว่า monster level up โอเค เมื่อเรา level up แล้วเราก็สามารถเอา reload ได้ ว้าว มีสายให้เลือกเล่นมากมาย และแน่นอนสายที่เราจะเล่น Sensuality Domain Melee อ๋อสัญลักษณ์นี่คือ Melee Projectile Cast Weaponry ตอนนี้ตัวเราเป็น Weaponry กับ Melee อุ้ยมีสาย summon ด้วยเท่ว่ะ มันจะเป็นรูปอะไร นั่นเป็น weapon เหมือนกัน Weapon summon โอ เค Ice Stone เราสาย melee weapon ไปก่อน อย่าตัว elite ไอ้ level up แน่นอนปามีด เสียงเพลงมันน่ารักจังเลย น้องชี่น้องปุ้ย เฮ้ย มา ส่งมาเป็น EV ให้ฉัน นี่ไงล่ะ ตีก่อนตีก่อนนี่ อะไรอ่ะ Hero Joy Party เยโดได้พวกเพิ่ม อะไรดีนะ Hermit เหรอ Mage Attack Hero วู้ Warrior เอ้ย Warlord Physical Attack แล้วก็ Lancer เป็น Physical Attack เช่นกัน Hero เราเป็นอะไรเนี่ย Brave กับ ไฟเหรอ นี่ทีมเดียวกันเรา ทีมเดียวกันเลย โอ้ stun weapon stun enemy skill บวก one increase เฮ้ยหมาสิครับ มาเลย เหล่า warrior crossbow dagger มาก่อน Villager Clash Chain โอ้ เปลี่ยนคลาสได้ด้วย อุ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คือเปลี่ยนคลาสเราใช่ไหม นาย เซนเซอร์ เรา music Hermit Blue Mage Sage Red Mage Knight Knight โอเควนเฮ้ย แต่ Gunner อะ Gunner มันเท่ปะวะ เท่ไว้ก่อน พ่อไม่ได้สอนด้วย ใครสอนวะ ไม่ใครสอนกูเนี่ย อุ้ยชู พยา อุ้ย dagger เต็ม แต่ว่า crossbow เลือก ไม่ถูกเลย เอาอันที่ไม่มีก่อน ตามสถิติแล้วนะฮะ ว่าอะไรที่เรามีเดี๋ยวมันก็มา อะไรที่เรามาเดี๋ยวมันก็มี ยิง อุ้ย บอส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 ตายหาแล้วตายหาแล้ว In your journey you will cross enemy Focus attack โอ้ ว้าวมา dagger มาแล้ว อุ้ย นายไม่รอดแน่ โอ้ติดกองก็ติดเหรอ ติดไก่แล้ว เอาไป มาเลย อย่ามีคน join the party เรามี warrior แล้ว ขอ mage สักตัวสิ เป็นโฮ อ๋อ เปลี่ยนตัวนำได้เหรอ โอ้ Base class level up เป็น high class แล้วก็ support แล้วก็เป็น mastery class โอ้มีระบบ อาชีพ ใช่จริงด้วย เปลี่ยนหัวได้ เปลี่ยนหัวหน้าปาร์ตี้ได้ตลอดเวลา ที่ฉันไม่มี level up ออสโบ ยี่ห้าคาชิง <laughs> เนี่ยดูดิเท่ อู้ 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 danger danger ว่าโดนแล้ว โดน damage แล้ว ตี ตีไอ้หนอนนี่ก่อน คอสโบ อัดให้เต็มอัดให้เต็ม เอาละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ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  damage เต็มไปหมดเลยทุกคน สมุด หน้าตามันน่ากลัวมากเลย เหมือนมอนในแล็กเนาะไอตัวนั้นอะไอสมุด ชื่ออะไรนะ สมุดมีปาก ปะ DY Cross Night Wing ไอ้นี่ต้องเป็นแบบวนวงแวงแวงรอบตัวแน่นอน หรือเปล่านะ เอามาก่อน อ๋อเป็นนก ที่ อ้วกอ้วก อะ แกะจะชนฉัน บอสมาอีกแล้ว บอส again อู้ โอ้เก่งมาตกเก่งมาตก ทำไมบอสมันน่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวัน โอ้ my god ไนวิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ตัวอะไรอ่ะ อ่วม เปิดกล้อง อ่ะ ลูบิส โอ้เพียบ คอสโบอัปเกรด โอ้ยไม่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 จะตายจะตายจะตาย จะตายแล้ว โอ้ my god why แต่ ดีฟีด อยู่ได้ถึง5 ชั่วโมง อยู่นานมาก ดูดิ มาซิกในปาร์ตี้ เฮียคนอื่นเขาตีแรงๆกันทั้งนั้นเลย โอเค Try again อยู่ได้ตั้ง5 ชั่วโมงเห็นไหม พรุ่งนี้ทำอะไรได้ ไม่มีเลย เอามาอีกสักรอบอีกสักรอบ เฮ้ยอุ้ยแต่ภาพมันน่ารักนะ ครับสนใจหาโหลดมาเล่นกันได้ สำหรับคนที่ชอบเกมแนวนี้ โอเค Burn Cross เอาเราจะเล่น Red Mage เป็นจอมเวท Fire อย่า อย่า นี่แน่ ไปเลย Red Mage ของฉัน อู้ เออ เราต้องการคนแบบไหนเข้ามาอยู่ปาร์ตี้นะ นี่ไงล่ะ เออคุยยังหินเป็นไงล่ะแก๊งปลาหิน ฟอสโบ ตุ่ม แล้วเลือกไฟมา เปลี่ยนคลาสแล้ว นี่ เลดเมด แสงวิ่งวัง โอ้วิ่ง ฟอสแฟง ฟอสแฟงสุ่มอีกรอบสิ ย่า คงต้องเป็นฟอสแฟง <laughs> มีหมาเปล่าไม่ควร อุ้ยหลบ เออนี่แน่เฮ้ยมันก็เท่ดีนะเนี่ยฟอสแฟงอ่ะ มีจอยเดอะปาร์ตี้ นี่แล้วกัน ไปที่ฟอสแฟงต่อ และอุ้ย อุ่นหนาฝาข้าง โอ้โห กะไม่ให้พักหายใจ กะไม่ให้เราพักหายใจ โอ้ยตีหลบ ตบลี ไปที่ฟอสแฟงต่อ และเพชรที่ได้เยอะขนาดนี้ต้องเวลอัพอีกสักรอบแล้วล่ะ อาชิง เฮ้ยซัมมอน อิงล่ะเจออีกฟิตกู ฟอสแฟง ผมเชี่ยวน้ำแข็ง ไปเลยไลก้าโอ้เก่าจัดเลยไลก้า มันเตอร์ฟาร์มเลยนะ เอาแล้ว Fireball เยี่ยมมากไลก้าไลก้าอีกแล้ว เราอยากเป็น summoner โอ้ ไอ้ มีคนทักมา เรื่องนั้นไว้ก่อน อันนี้มันบวกอะไรอ่ะ โบนัส แต่ DY cost ดูก่อนสิมันคืออะไร เกณฑ์ก้อนหิน อ๋อโซนนี้ ไปเลย Fireball นั่นแหละฟอสแฟง หมาน้อย เอ้า ของ อุ้ยเล็งหาตั้งนาน มีของอะไรใช้ได้บ้าง Enemy อะไรเนี่ย Enemy โอเค ดีไวคอร์สก็ดีนะเนี่ย ถ้า อ้ว เพื่อ ตีบอสเล็งโฟกัส จดจออยู่กับบอสอุ้ยเสา นอน โอ้แสบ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  แสบซีดแสบซีด โอ้แสบซีด อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ย DY cross again อุ้ย อุ้ย อุ้ยเราผ่านมันมาได้ว่ะ อุ้ยเราผ่านมันมาได้ ทุกคน แต่มอนอีลีเต็มไปหมดเลย โอ้ย บอสเอาบอสก่อน บอสให้มันตาย บอสให้มันตาย เจวลิน ไอสโตน เป็นจอมเวท ต้องใช้เวทมนต์ ปราบมัน อู้ นี่สวย นี่บอกเป็นแบบ danger ไปเลยหรือว่าเป็นบอสเราจะได้จัดการถูก อ๋อ แล้ว โอ้ บอสตาย บอสตายแล้วเว้ย อี ยังไงวะ สักแค่ไหนกันเชียว บอสเบิร์ดโอ้ อ่ะ โดน โดนแล้วโดนแล้วพี่โดนแล้ว เอ้ยแกะวิ่ง อะไรอีควิดปล่อยบอลไฟไว้ นั่นแหละ แฟง กวนมัน โอ้ my god ฟอสแฟงที่แบบส่องแสง เวนอมคอล ชี้ damage 300% เป็น 600% กะไอออกทุก3วิ โคตรเท่ นี่รอบทิศทางเป็นไง โอ้ยนกนกนก อุ้ยหลบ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  skill อะ หลบหลบ อะไรอะด้วงทองคำ ด้วงทองคำนั่นคืออะไร คืออะไรคืออะไรตีเหรอตีเหรอ ตีภายในเวลาที่กำหนด ตีภายในเวลาที่กำหนด ต้อง drop ของเฮ้ยมัน drop EP เฮ้ยมัน drop เหรียญ EP เต็มไปหมดเลย เอาติดติดติด ไม่เอาของมาให้ฉันเอาโอ้ แสบแสบ เอ้ยต้องเล็งนกก่อนแล้วมั้ง โอ้มันไกลขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราไม่น่าทันละ หลบหลบแบบดิจิตอล อู้อู้อ้ว ยังรอดยังรอดยังคงรอด อุ้ยอุ้ยหลบหลบ อุ้ยหลบอุ้ยไม่ทัน พี่รอบนี้อยู่ได้นานขึ้น8 ชั่วโมงเป็นไง เท่ไปเลย แล้วมันไปอัปเกรดอะไรตรงไหนอ่ะกูต้องออกก่อน exit โอเค ฮ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอัปเกรดยังไงล่ะเด็กๆตึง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  อ๋อ เอ็นฮีโร่ อ่ะฮีโร่ก็ได้อ่ะลอง ล็อกอ๋อ ไอซ์แลนด์วอริเออร์ โว้วสกาวอู้ ฮิโรนิน มีโรนินด้วย โลก เทมเมอร์เหรอ ไม่ใช่ ใช่ไหมไทเมอร์ เฮอร์มิส เลดเมด กิลิก แบล็กเมด ซิงเกอร์ แคท ว้าว แคท อันล็อก แคทเหรอ อันล็อก เดโมเวอร์ชันมา อยากเล่นน่ะ อยากเล่นน้องอ่ะ มีพวก skill ตั้งแร่หลาย โอเค น่าจะได้แค่แถวนี้ปะ Insurance โบนัส HP Regen HP Regen นี่น่ามี Unlock มาก่อน เพิ่มเลือดนิดนึง อ๋อไม่พอศูนย์ โอเคปลดอย่างละหนึ่ง อย่างน้อยๆก็คือ มันไม่ศูนย์อะมันหนึ่งมันก็จะทำงานนิดๆหน่อยๆแต่เดี๋ยวเราค่อยฟาร์มแล้วก็ อัปเกรดอะไรไปเรื่อยๆ โอเค เกมน่าสนใจครับภาพสวยเล่นสนุกเลยเพลินๆมีระบบ มากมายให้ลองเล่น นี่น่าจะตัว demo รอตัวเต็มออกเอาเรามาเล่นกันครับ เดี๋ยววันนี้ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ